สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็มาชมกันกับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกแบบนี้เลยนะครับเนาะ พระที่ผมได้เอามาให้ทุกท่านได้ชมกันอยู่ทุกองค์เนี่ยนะครับทุกคลิปเนี่ย เป็นพระมรดกตกทอดนะครับนะ จากต้นตระกูลของผมเองเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ท่านมาชมกับ ความเป็นธรรมชาติของพระเก่านะครับนะ พระแท้พระที่ถึงยุค หลวงปู่ท่านสร้างนะครับ สององค์นี้ก็เป็นพิมพ์ ใหญ่นะครับนะเป็นพระ พิมพ์ใหญ่ยุคกลางนะครับเป็นแม่พิมพ์เดียวกันนะครับนะ แต่สององค์เนี้ย การเปลี่ยนแปลง นะครับ จะไม่เหมือนกัน คือกายภาพของพระนั่นแหละนะครับนะ ผมจะให้ท่านชม อย่างนี้เลยนะครับ อันดับแรกก็มาเข้าเรื่องเลยนะครับนะก็เริ่มจากเส้นบังคับแม่พิมพ์นะครับ ปลายไม้ที่ผมได้ชี้อยู่เนี้ยนะครับนะนี่คือเส้นบังคับแม่พิมพ์นะครับนะ คือเส้นครอบแก้วนั่นแหละนะครับ เป็นเส้นบังคับแม่พิมพ์ของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับยุคต้นยุคกลางยุคปลาย เขาจะต้องมีนะครับ ทุก แม่บล็อกทุกแม่พิมพ์นะครับนะ คือเส้น กรอบกระจก หรือเส้นบังคับแม่พิมพ์นะครับ ตรงปลายไม้ที่ผมได้ชี้นี่แหละนะครับนะเนี่ย แทบจะไม่เห็นแล้วเนี่ยด้านนี้เห็นไหมครับ แทบจะไม่เห็นเลย เขาได้มีการเปลี่ยนแปลง ขึ้นเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับเนี่ยนะครับนะ เนี่ยขึ้นเป็นก้อนก้อน เหมือนกับก้อนเมฆอะนะครับ องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับนะเนี่ยเห็นไหม นี่ อย่างนี้เลยนะครับเนี่ย เห็นไหมด้านเนี้ยจะไม่ค่อยจะเห็นนะครับนะด้านเนี้ย เขาเกิดก่อหมดละนะครับกายภาพเขาเปลี่ยนแปลงหมดละเนี่ย ผ่านมาเป็นร้อยปี นะครับนะ สภาพอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยนะครับนะหลุมเล็กหลุมใหญ่เนี่ย ตามซุ้มนอกซุ้มในซุ้มองค์พระ นะครับทั้งนั้นเลยนะครับนั่นเอง เนี่ยที่ผมชี้ให้ทุกท่านชมอยู่เนี่ย นี่คือเป็นรอยหนอนชัยไรเจาะนะครับ รอยหนอนชัยไรเจาะนี้ก็เกิดจากพวกมดพวกแมลงนั่นแหละนะครับนะลงเจาะกินนะครับตอนที่ยังไม่ทันแห้ง นะครับนั่นเนี่ยเห็นไหม ในหลุมเนี่ยให้ท่านสังเกตดู เนี่ย บางท่านถามมาว่าอะไรขาวๆอยู่ในหลุม ก็เป็นเนื้อมวลสารนี่แหละครับ เนื้อมวลสารทั้งหลายนี่แหละนะครับนะเนี่ย เป็นน้ำมวลสารนะครับนะ เวลาแมงเขาเจาะกินใหม่ๆเนี่ย พอเขาเลิกกินแล้วใช่ไหมครับเนื้อพระก็แห้งไปเรื่อยนะครับนะ มดแมลงมันก็ออกนะครับ มันก็จะเนี่ยจะเห็นไอ้ตัวเนี้ยเป็นหลุมเป็นบ่อปากหลุมคมๆแบบนี้แหละนะครับนะ แล้วก็จะมีน้ำ มวลสารทั้งหลายเนี่ยที่ออกในเนื้อพระเนี่ยนะครับมาคลุม อีกทีนึงที่ไอ้พวกเซียนพระ วงการ วิทยาศาสตร์นะครับนะ ที่มันเรียกแคลไซต์นะครับ แต่ผมจะเรียกไขนวลเทานะครับนะเนี่ยที่เรามองอยู่เนี่ยตามข้างๆซุ้มข้างๆฐานซอกฐานซอกซุ้มเนี่ยตามซอก ปีกนกอย่างเงี้ยนะครับนะใต้ซอกแขนนั่นแหละผมเรียกซอกปีกนกนะครับ คนโบราณโบราณเขาให้เรียกแบบนั้นนะครับนะ เนี่ยองค์พระท่านก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ยนะครับเกศนะครับกกใหญ่ปลายเรียวนะครับนะ เป็นทรงพิมพ์แบบนี้เลยนะครับใบหน้าเหมือนผลมะตูมนะครับนะ เนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับ ดูไปดูมาก็เหมือนกับรูปขนามตัดนั่นแหละนะครับนะ เหมือนกับหน้าตั๊กแตนนะครับเนาะ แต่ละองค์นะครับนะท่านชมกันนะครับเนี่ยอย่างเห็นไหม เนี่ย เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นแมงอย่างเงี้ยนะครับนี่คือร่องรอยของความเป็นธรรมชาติของพระเก่านะครับนะ เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยนะครับ หลุดขาดหายก็มีนะครับหนอนชัยไรเจาะก็มีนะครับนะ การเวลาผ่านมาเนาะครับเนาะ ไม่มี ใครจะไปทำได้หรอกนะครับความเป็นธรรมชาติเนี่ยนะครับนะ นอกจากว่าการเวลาเท่านั้นนะครับที่ ผ่านมานะครับนะ ใช่หมดทั้งนั้นแหละนะครับเห็นไหม รอยหนอนชัยไรเจาะนะครับนะ นี่ คนสมัยโบราณ คือท่านให้ไว้เป็นคำกลอนแบบนี้เลยนะครับนะท่านให้ไว้ว่ารูเข็ม ปูไตนะครับนะหนอนชัยไลเจาะ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีเนื้อเน่าอย่างนี้นะครับนะบ่อน้ำตา อย่างนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมให้ท่านชมแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับนะเห็นไหม หลุมเล็กหลุมใหญ่เนี่ยตามองค์พระตามใบหน้าตามแขนตาม ชั้นฐาน ทั้งนั้นเลยนะครับนะ เป็นรอยมดแมลงนั่นแหละครับลงเจาะกิน ตอนที่ยังไม่ทันแห้งนะครับนะเพราะว่าส่วนผสมที่ท่านหลวงปู่นำเอามาสร้างเนี่ยมันเป็นของที่กินได้นะครับ มาแล้วก็ท่านก็ไม่มีเคมีนะครับนะยุคนั้นนะครับท่านไม่ได้เอาเคมีมาสร้างนะครับนะท่านเอาธาตุทั้งสี่นะครับ ธาตุทั้งสี่นี่มีอะไรบ้างทุกท่านต้องรู้ดีกันเนาะครับเนาะไม่ต้องให้ผมบรรยายอะไรที่มันยาวนะครับนะ เนี่ยด้านข้างท่านเห็นไหม เนี่ย เขาไม่มีรอยตัดนะครับนะพระสมเด็จท่านจะไม่ตัดนะครับถ้าตัดก็ไม่ขลังนะครับนะคนโบราณโบราณเขาว่าไว้แบบนั้นนะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมท่านเห็นไหมเนี่ยอะไรเนี่ย รอยหนอนชัยอะไรเจาะนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับนะ เนี่ยด้านหลังเนี่ย จะเห็นแม้กระทั่งเป็นลายนิ้วมือนะครับนะท่านเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย ลายนิ้วมือเพราะว่าท่านกดเอานะครับนะ ท่านกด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 เอาอย่างนี้แหละนะครับ แล้วท่านก็หาอุปกรณ์ของท่านนะ ปัดไปปัดมาปัดไปปัดมาให้หลังมันเสมอหน่อยนึงให้มันเสมอกับแม่พิมพ์ลึกตื้นหนาบางนะครับนะแม่พิมพ์หนาขนาดไหนท่านก็เอาหนาขนาดนั้น นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับนะด้านข้าง ทำกันให้เห็นชัดๆนะครับ นี่เห็นไหม คมไหมด้านข้างเขาคมไหมเขาไม่คมนะครับนะทุกเหลี่ยมนะครับเขาจะไม่มีการคมนะครับนะ แล้วก็หัวมุมส้นเนี่ย เขาก็จะ slope นะครับเนี่ยเห็นไหมเขาจะ slope เขาจะไม่เป็นเหลี่ยม ไม่เป็นเหลี่ยมแล้วก็ไม่คมนะครับนะ อย่างนี้เลยนะครับ ร่องรอยของความเป็นธรรมชาตินะครับนะ เนี่ยท่านเห็นไหมครับ อย่างเงี้ย เป็นรอยหนอนชัยอะไรเจาะรอยมดแมลงลงเจาะกิน ตอนที่ท่านเอาไปตากใหม่ๆยังไม่ทันแห้งนะครับนะ เห็นไหมครับดูตา เปล่าเนี่ยจะแห้งนะครับ แต่ถ้าส่องกล้องเข้าไปก็จะเลื่อมนะครับนะ วางไว้นี่เลยนะครับองค์นี้ อย่างนี้เลยนะครับนะ เผื่อที่มีบางท่านจะแคปหน้าจอ นะครับเอาไว้เป็นองค์ครู นะครับนะ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มาชมองค์ที่สองนะครับนะเห็นไหม เขาเป็นแม่พิมพ์เดียวกันนะครับแต่การเปลี่ยนแปลงเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เม็ดแดงนะครับนั่นเนี่ยเห็นไหม รอยมดรอยแมลงแล้วลงเจาะกินอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ย จนกระทั่งเห็นเม็ดมวลสารนะครับนะ ซุ้ม เล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะครับ ฐานเหมือนกันนะครับนะเห็นไหม เนี่ยใช่ทั้งนั้นเลยนะครับรอยหนอนชัยเลยเจาะตามองค์พระตาม ผนังเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับนะเนี่ย ที่เห็นเป็นฝ้าขาวๆเป็นก้อนๆเหมือนกับก้อนเมฆเนี่ยนะครับนะ เนี่ยดู เนี่ยท่านเห็นไหม รอยหนอนชัยอะไรเจาะกินทั้งนั้นเลยครับเนี่ยโบเลย เห็นเม็ดมวลสารแดงๆเลยเห็นไหมครับ ของหลวงปู่นะครับนะจะต้องมีเม็ดมวลสารนะครับ ด้านในเป็นอย่างไรผมก็ทำให้ทุกท่านชมไปแล้วนะครับนะคลิปที่ผ่านมาถ้าท่านใดอยาก จะดูก็เชิญเข้าไปหานะครับเข้าไปที่ โปรไฟล์ของผมนะครับนะว่า อยู่คลิปไหนนะครับ ก็ไปเชิญหากันดูเอานะครับเนาะ ผู้ทำก็ลืมนะครับไม่รู้เป็นคลิปที่เท่าไหร่นะครับนะ ไม่ได้จำตรงนั้นนะครับนะเนี่ยท่านเห็นไหม หัวมุมหัวโส้นเขาเนี่ยสี่มุมเนี่ยเขาจะเรื่นมนนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาจะไม่เป็นเหลี่ยมนะครับนะ ทั้งสี่ด้านเลยนะครับเนี่ย เขาจะเป็นเขามาแบบนี้นะครับ เป็นกับแม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์หลวงปู่ท่านทำแบบนี้นะครับนะ เห็นไหม เขาไม่คมเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยรอยหนอนชัยอะไรเจาะนะครับนะเห็นไหมเนี่ยขาวๆเนี่ยไขนวลเทาคุมอยู่เนี่ยนะครับ ที่เซียนนักไอเซียนวิทยาศาสตร์เรียกกัน เขียวไซนะครับนะ <laughs> ผมไม่เรียกอะไรที่มันทันสมัยหรอกนะครับผมรู้นะครับนะแต่ผมไม่เรียกนะครับ เห็นไหมเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยเขาเจาะกินไม่กระทั่งทางข้างนะครับนะ พวกมดพวกแมลงนะครับ ท่านเห็นลายนิ้วมือไหมเนี่ย เห็นร่องรอยเลือนลางนะครับนะ นี่คือเอกลักษณ์ นี่คือร่องรอยของความเป็นธรรมชาติ ของพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จเนี่ยท่านเอามือกดเอานะครับนะ ท่านไม่ได้ปั๊ม นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับเนาะ เผื่อทุกท่านจะได้ แคปหน้าจอองค์นี้บ้างนะครับเนาะนี่อย่างนี้เลย นะครับนะ อย่างนี้เลย ท่านใดจะแคปหน้าจอก็แคปไว้ได้นะครับนะ แคปไว้ ดูเป็น องค์ครูนะครับ คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้เนาะครับเนาะ ถ้าท่านใดเดินตามแนวทางผมนะครับนะท่านนั้นก็จะได้พระแท้นะครับ คลิปนี้ ก็เอาประมาณนี้นะครับเนาะ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ ผมได้ให้ไว้ที่หน้าปกนะครับน่าเป็น ID ไลน์นะครับ ขอบคุณครับผม